สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้นะครับผมจะพาช่วงไปรู้จักกับ ช่องเพจไงครับ นี่ไม่ถามว่ากูอัดอยู่ตรงไหนนะครับคุณผู้ชม กูอัดอยู่ตรง นี้ครับ คือบ้านใหญ่ แปรต้องรู้จักนะครับ คือที่จุดจุดหมู่บ้านจุดจุด จังหวัดจุดจุดอำเภอจุดจุด นะครับ ไม่บอกหรอก บอกไปมึงกับเทศ ดอกครับ ประเทศจุดๆครับบ่บอกครับบ่บอก บอกมาส่งมา จากแค่ครับ อาแบกูดอาแบกูนากา อย่างครับ นี่ก็สวนผักครับ ก็จำไม่ได้ครับพี่น้องครับ บ่เป็นหยัง ผมจะพาท่านผู้ชม ไปเบิ่งการ ไปเบิ่งว่าชีวิต คนที่หมู่บ้านนี้ เขาเฮ็ดกันเป็นอยู่จั่งใดไปครับ ไปบ้านหลังแรกกันเลย อันดับแรกครับ โอเค บ่ไปดอก หมาจะกัดกู โอเคครับ ตอนนี้บ่ต้องถามว่าผมถ่ายอยู่หม่อง แทงน้ำ แต่ของนี้ผมบอกว่า โอเคครับ บ้าน นี่ครับ บ้านนี่ครับ อีกฝั่งหนึ่งครับ มีอีกฝั่งหนึ่งครับ เพิ่นนั่นล่ะมั้ง นี่ครับ ฝั่งหนึ่งครับ พู้นครับ เออ หัวกู ฝั่งหนึ่ง หลายฝั่งครับ บ้านสองไฟ สองฝั่งที่บ้านเมือง เพียงแค่ว่าอยู่นี่นะครับ มันในเมืองครับ ผมว่าเฮ็ดคลิปสองคลิป บ่มีคนติดตามครับ คนติดตามนี่ผิดช่องเดบิ บ่อยากบอกมันยาว กูจำบ่ได้